ตอนนี้ผมก็มาฟาร์มที่ป่าโอ๊กนะ เห็นอันนี้ไหม ไม่ใช่ชุดนะ เนี่ยมีดฟัน ฟาร์มฟาร์มอยู่ก็เจ้าเก่าอะ ไอ้ยักษ์มาท้าทายนะ จริงๆวิ่งก็ได้ครับ แต่กำลังเครียดเลย นี่คือประมาณห้าฤดูกาลแล้วนะ ที่ผมไม่ได้บัตรม่วง ขอฆ่ามันมาลงเป็นสักคลิปนึงแล้วกันครับ มาสิจ้าน้องยักษ์ ที่รอน้องอยู่เนี่ย อ้าว อ่ะ มาแล้ว กดออโต้นะครับ โอเคครับ ไม่ต้องไปกลัวมันนะ ทำใจร่มๆนะ ถ้าหากว่าของในตัวเราอะ ในกล่องจดหมายเราอะ มันแบบเยอะอยู่แล้วอะ ที่สำคัญนะ ผมบอกเลยว่ามีดฟันน่ะจะฆ่ามันง่ายสุด ถ้าเป็นปืนมันเข้าทีละหนึ่งเอง แต่ถ้าหากว่าของในตัวไม่มี ผมแนะนำว่าวิ่งนะครับ อย่าสู้แบบผมนะ ผมเปลืองพลังงาน ผมก็เลยว่าเออ สู้กับมันแล้วกัน เอามาลงคลิปสักหน่อยหวังว่าคลิปจะไม่เด้งหลุดนะ เดี๋ยวเราเข้าไปต่อกันครับ โอเคครับ น้องยักษ์ก็ลงไปนอนเรียบร้อยนะ เราก็ ฟาร์มครับ ทำแต้มต่อเพราะว่า แต้มผมยังไม่ถึงไอ้พันห้าเลย ของดอกบ้าบอล ร้อยกว่าวันนะคิดดูแล้วกัน เฮ้ยแล้วเห็นไหม มาเป็นในนี่แล้วอะ ดินปืนอะ แต่ก็โอเคครับถือว่าได้ระบายอารมณ์กันครับ